สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะ วันนี้นะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ นะมาพบปะกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม นะวันนี้ผมมี เหรียญท้าวเวสนะครับ ว่าจะมาทำคลิปหลายวันแล้วไม่ได้มาทำคลิปนะครับได้มานะครับ พามาถึงหลายวันแล้วนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะ ท้าวเวสหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมรุ่นโรยรุ่งเรืองนะฮะ โรยรุ่งเรืองนะครับท้าวเวสหลวงพ่อพัฒน์นะ ก็เหรียญจะสวยมากนะครับผมนะรุ่นนี้นะ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะ แล้วก็มีหลายหลายเนื้อหลายรายการนะครับผมนะ ให้ช่องหาบูชานะ รุ่นนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็น มูลนิธิสร้างนะครับผม เหรียญสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะตลับก็จะเป็น สีแบบนี้นะคล้ายๆสีครีมนะ แล้วก็สกรีนตัวหนังสือนะ ทรงท้าวเวสจะเป็นทรงจำปีนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะผมได้มา7เหรียญนะครับ นะ1 2 3 4 7เหรียญนะครับ นะได้มา7เหรียญนะ ก็รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่สวยมากนะครับนะแล้วก็เหรียญเป็นเหรียญที่อีกหนึ่งรุ่นเลยของท้าวเวสที่สวยมากนะ เดี๋ยวมาไล่ดูนะองค์แรกนะนี่คือแกะซีลหมดแล้วนะ นี่นะครับ รุ่นนี้จะมีรายการบอกด้วยนะ นี่เป็นรายการที่48นะอัปปาก้าลงยาธงชาตินะสวยมากนะ อัปปาก้าลงยาลายธงชาตินะดูครับ นะเหรียญนี่สวยมากนะ ใส่กรอบนี่สวยเลยนะเป็นหน้ากากนะปากก้านะ ลงยาลายธงชาตินะรัศมีเขียวนะครับ เนี่ย ท้าวเวสนะครับสวยๆแบบนี้รายงานสวยๆเลยนะ มูลนิธินี่ส่วนมากจะมีเขาจะมีรายการบอกนะด้านหลังนะดีนะครับดีอย่างหนึ่งนะ มีรายการบอกชัดเจนนะ แต่เป็นงานมูลนิธินะ ลงยาลงชาติก็หายากนะครับในลังนะน่าจะมีหนึ่งเดียวในลังด้วยนะผมดูแล้วนะ สำหรับรุ่นนี้นะ ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะ ในเดี๋ยวมาดูนะเหรียญต่อไปนะ ราคาก็ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับผมนะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ ช่วงหาบูชานะครับพาเพิ่งออกวัดนะ นี่ลงยาแดงเลยนะครับผมนะ นี่ครับ เป็นงานซาตินนะ สวยๆแล้วครับลงยาแดงนะ แต่จะไม่คุยพื้นนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ฮะท้าวเวสนะเห็นชัดเจนนะครับรุ่น นะครับคุยพื้นแบบนี้นี่เห็นชัดนะท้าวเวสนะ สวยๆเลยงาน นะครับ งานนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ นะ ใช้กล้องส่องดูนะ ลง นะรัศมีก็เขียวนะครับ ด้านบนเป็น พระพุทธนะครับผมนะ นี่ครับ เป็นองค์พระพุทธนะด้านบนนะด้านล่างเป็นท้าวเวสนะท้าวเวสสวยๆเลยนะแกะงานมาได้ดีมากนะ งานพุทธศิลป์นะพอดูครับความสวยงามของหน้าท้าวเวสนะ ความละเอียดในการทำบล็อกนะ สวยงามนะ เป็นลายกระหนกลายไทยนะสวยงามนะ สวยงามระดับโลกเลยนะรุ่นนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามแล้วก็งานดีมากนะมูลนิธินี่น่าจะเป็น ผมว่าช่างแกะบล็อกน่าจะเป็นท่านคนเดียวกันนะทีมงานเดียวกันนะเพราะว่า ทุกรุ่นที่ออกมาจะสวยมากนะเนียนมากนะครับผมนะสำหรับ งานมูลนิธินะฮะ เหรียญจะสวยคมนะ ไม่มีตำหนินะผมสังเกตดูนะทุกรุ่นของมูลนิธินะอันนี้เป็นทองทิพย์ซาตินนะลงยาแดงนะ เลขโค้ด2หลักด้วยนะครับเลขโค้ดนะครับ339นะเลขโค้ดนะ นะครับ นี่เป็นชื่อนะพระราชมงคลวัชราจารย์นะวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ออกปี65นะครับผม นะครับ ลาภผลภูลทวีนะครับด้านล่างนะครับ เขียนมันแบบนี้นะแล้วก็ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสนะด้านหลังเป็นราหูนะพระราหูนะครับ นี้จะรายการใบรายการเขาจะ ติดมานี่หน่อยนะปิด สวยมากนะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสด้านหลังเป็นพระราหูนะครับ เนี่ยควบคู่กันเลยนะของคู่กันเลยนะสำหรับ พระราหูกับท้าวเวสนะ องค์นี้ก็สวยมากนะ ดูว่าเป็นหน้ากากนะครับ 3K นะ หน้ากาก 3K นะรัศมีแดงนะ นี่ครับ สวยๆเลยชุบทองหน้ากากนะครับ ชุบทองหน้ากากนะครับ 3K ลงยาดำนะครับ ชุบทองหน้ากาก 3K ลงยาดำนะ นี่ความสวยๆงามนะครับตัดนะครับ หน้ากาก 3K องค์ท้าวเวสเป็นเนื้อ 3K นะครับแล้วก็ตัดกับพื้นดำนะครับลงยานะ โดดเด่นมากนะ ความสวยงามของรุ่นนี้นะผมนะ นี่ครับมาดูครับ งามระดับโลกเลยนะรุ่นนี้นะ ใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดนะครับผมรุ่นนี้นะเพราะว่าเป็นงานที่สวยงามมากนะ พุทธศิลป์พุทธคุณสุดยอดนะ ครับ จะมีในรังจะมี ชุบทองนะครับผมนะชุบทองชุบเงินนะครับ หน้ากากนะงานหน้ากากนะแล้วก็งานลงยา นะครับทุกเหรียญนะครับลงยาทุกเหรียญนะสวยงามนะรุ่นนี้นะ งานสตินนะครับคุยพื้นนะก็มีนะ ในรังนะครับ มีอยู่100ลุ้นนะครับผมนะ นะเป็นราคาที่จับต้องได้นะผมนะ หลักร้อยนะหลักร้อยไม่ถึงหลักยังไม่ถึงหลักพันนะครับเพิ่งออกนะแต่รุ่นนี้อนาคตนี่ผมว่าถึงแน่นอนนะดูแล้วนะหายากด้วยนะครับผมนะ ในหลังจะมีเนื้อปากก้าเนื้อทองทิพย์นะเนื้อทองแดงนะ เนื้อ 2K 3K นะ รุ่นนี้นี่สวยงามนะดูครับ ชุบทองหน้ากาก 3K ลงยาดำนะเนี่ยพระราหูนะครับ สร้างน้อยนะผมบอกเลยนะเพราะว่าดูเลขโค้ดก็รู้นะ54นะครับผมนะ เลขสลับนะเลข เหลืองสลับนะครับผม54นะ ลาภผลภูลทวีนะด้านหลังเขียนนะครับ เขียนอย่างนี้นะเนี่ย <coughs> อักขระเลขยันนะ ครับนะยันนะครับผมยันซ้อนนะ รวยรุ่งเรืองนะด้านล่างด้านหลังนะครับ ด้านบนพระราหูนะเขียนอย่างนี้นะ พระราหูนะครับผมนะ สวยๆเลยครับ นะ บางรุ่นไม่มีนะบางรุ่นนี่พระราหูไม่มีพระราหูนะบางรุ่นจะเป็น อย่างอื่นนะเป็นยันเป็นพัดยศอะไรก็ว่าไปนะแต่นี่หน้าเป็น ท้าวเวสนะด้านหลังเป็นพระราหูเลยนะครับผมจัดเต็มนะ ครับ มาดูรุ่นต่อไปนะ ปลุกเสกรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่า2วาระนะครับผมนะปลุกเสก2วาระนะหลวงสองหลวงพ่อเลยนะ ครับวิธีเข้มขลังนะวิธีดีมากนะ นี่ครับลงยาแดงสวยๆเลยครับผมนี่นะ รัศมีน้ำเงินนะ เนี่ย หน้ากากอัปปาก้าแน่นอนนะทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้าลงยาแดงนะ เนี่ย เลขโค้ด40นะเลขนี้นะ คือบอกเลยว่าจัดสร้างน้อยนะครับผมนะผมก็ได้เลขโค้ดหลักต้นๆเลยนะแค่2หลักนะ ครับ นะความสวยงามนะ นะ อันนี้ปลุกเสก2วาระนะผมนะ วาระแรกนี่หลวงพ่ออิฐนะครับ หลวงพ่ออิฐร่วมปลุกเสกนะ วัดสวนดอกวัดสวนหลวงนะครับผมนะ หลวงพ่ออิฐนะร่วมปลุกเสกที่วัดสวนหลวงนะ แล้วก็วาระที่2นี่หลวงพ่อพัฒน์นะปลุกเสกวัดห้วยด้วนนะครับผมนะ นี่ฮะ สุดยอดแล้วนะครับ2เกจิอาจารย์นะปลุกเสก2วาระนะครับ อันนี้ก็ ชุบเงินหน้ากาก 3K ลงยาเขียวนะ เลขโค้ด35นะ นี่ครับเป็น ชุบเงินนะครับผมชุบเงินหน้ากาก 3K ลงยาเขียวนะ งานสวยๆแบบนี้นะเนื้ออย่างกับเนื้อเงินเลยนะ ดูอย่างกับเนื้อเงินเลยนะใสๆเลยนะ ขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นะด้านหน้าลงยาเขียวนะขอบแดงนะสวยๆเลยนะ แล้วก็หน้ากากนะครับหน้ากาก 3K นะ รัศมีม่วงด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะขอบแดงนะด้านบนเป็นลงยาเหลืองนะ นี่ครับดูครับความสวยงามนะ เนี่ยลงยา นะเสียงเปลี่ยนหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับผมนะดูเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะ อากาศเปลี่ยนนะครับผมนะอากาศเปลี่ยนนะ ก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ นี่ก็เป็น ทองทิพย์นะครับหน้ากาก 2K ลงยาแดงนะครับ เลขโค้ดก็55นะ เนี่ยสวยๆเลยครับ เนี่ยลงยาแดงนะส่วนมากผมปิดลงยาแดงมาเยอะนะหลายเหรียญอยู่นะ แต่ก็มีหลายรายการนะที่ผมไม่ได้ปิดมานะเพราะว่า นะ มีเยอะอยู่นะสวยๆทั้งนั้นนะผมบอกเลยทุกรายการนะลงยาหมดนะ ลงยาทุกรายการนะบอกเลยนะสวยๆอย่างนั้นนะ แต่ผมปิดมาแค่นี้นะมา เก็บไว้นะผมนะ ปล่อยไปก็มีนะปล่อยให้เช่าบูชาไปก็มีนะให้ลูกค้าไปนะช่อง YouTube นี่นะครับผมนะช่อง YouTube นะ ให้ลูกค้าไปก็มีนะ นะครับผม เหรียญหนึ่งก็ไม่แพงนะผมปล่อยที่600 บาทนะรวมส่งนะ เหรียญละ600 บาทรวมส่งนะ นี่ครับก็ อันนี้นะครับเป็นสัตตานะสัตตาลงยาแดงนะครับเลขโค้ดก็2หลักนะ38นะครับ เนี่ยเลขโค้ดผมได้เลขโค้ด2หลักทั้งนั้นเลยนะครับ นะสร้างน้อยนะ ครับสัตตานะเนื้อสัตตาเลยเนื้อบนๆเลยนะครับผมนะ นี่ครับ ลงยาแดงสวยๆเลยรัศมีเขียวนะกระบองนะครับกระบองยักษ์กระบองท้าวเวสเป็นสีม่วงนะ เนี่ย ความสวยงามนะของเหรียญนี้นะผมนะ ลายกระนมกระหนกนะสวยงามนะ นี่อักขระเลขยันต์นะ ครับ สวยงามนะครับผม เหรียญสวยจริงๆนะ ไม่มีที่ติเลยนะผมว่าเหรียญนะรุ่นนี้นะครับนะ บางท่านก็อาจจะมีแล้วนะครับผมนะบางท่านก็ยังไม่มีนะ ครับต้องมีไว้เลยนะผมว่ารุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นของมูลนิธิจัดสร้างนะหลวงพ่อพัฒน์นะเพราะว่า นะเป็นเหรียญที่สวยมากนะ เป็นอีกหนึ่งตำนานเลยก็ว่าได้นะรุ่นนี้นะผมว่านะ เชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าท้าวเวสนี้ ผมเห็นมาหลายรุ่นนะตอนนี้ก็ออกเยอะนะแข่งกันออกเลยนะครับผมนะแข่งกันออกเลยนะหลวงพ่อพัฒน์นี่ก็มีหลายทีมงานนะแข่งกันสร้างนะ ล่าสุดนี่ก็เยอะมากนะครับเยอะนะเยอะมากแต่ผมว่า มูลนิธิเนี่ยสร้างเหรียญเนี่ยสวยนะรุ่นนี้โดยเฉพาะรุ่นนี้นะผมว่าเป็น รุ่นที่ เป็นรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์เลยที่ผมว่าอนาคตนะครับผมนะ ตามหากันแน่นอนนะครับผมว่าสวยเลยสวยเป็น ผมว่าอันดับหนึ่งนะผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับตัวผมนะครับอันดับหนึ่งของรุ่นของตอนนี้เลยนะที่สร้างปี65นี้นะท้าวเวสนะครับ นะมีหลาย เป็นทรงจำปีนะหลายก็ความ นะครับ ความสวยงามนะครับนะ ก็สวยงามแตกต่างกันไปนะแล้วแต่คนชอบด้วยนะแต่ผมชอบรุ่นนี้นะเพราะว่าเขาทำงานมานะครับค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะท้าวเวส นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะผมนะไม่เอามาทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ ท้าวเวสนะครับ รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับผมนะของหลวงพ่อพัฒน์นะ ออกปี65นะครับ นะก็ใครชอบก็ช่วยกดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Big Survey ด้วยนะสำหรับพี่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมนะหรือว่า ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ฝากนะครับฝากดูทุกคลิปเลยนะครับผมนะ ทุกคลิปก็จะมาทำรีวิวนะครับมาทำคลิปให้ ได้รับชมแบบนี้นะเดี๋ยว รุ่นต่อไปนะผมก็จะเอา นะครับ รุ่นไหนมานะครับเป็นรุ่นพระปิตาแล้วกันนะพระปิตานะผมมาทำ นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะเป็นพระปิตาที่ออกตอนนี้เลยดังๆเลยนะผมนะดังมากนะของทีมงาน พี่เสียนะครับ ที่เสียสร้างไว้ใจได้นะผมนะก็มาติดตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ